สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับช่องของขวัญคิดนั่นอีกแล้วนะคะ วันนี้คืออยู่ในห้องนอนเลยนะคะแบบจะอาบน้ำนอนแล้ว แต่ว่าเราจะมารีวิวของเล่นที่เราได้มาใหม่วันนี้นะคะ ก็คือ ยังไม่บอก <laughs> คือวันนี้คือเราอยากได้มากๆนะคะ คือเราไปเล่นของเพื่อนเราเพื่อนเราซื้อมาใหม่ใช่ไหมแล้วเราก็ไปเล่นมันแบบมันก็สนุกดีนะคะ ซึ่งอันเนี้ย คิดมา ก็เป็นแบบเดือนหนึ่งแล้วมั้งประมาณนี้แหละค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไร
แล้วของขวัญก็จะได้มาของขวัญต้องทำอะไรบ้าง
ก่อนจะได้มาเราต้องห้ามดู iPad สามวัน แต่แล้วก็แบบคือแล้วก็ห้ามดื้อห้ามงองแง ถ้าทำหน้างอคือจะเริ่มใหม่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกัน หนึ่ง สอง ทาดา อันนี้นะคะคือ Nintendo switch อันนี้นะคะ ในราคาหมื่นกว่าบาทนะ ที่จริงมันก็มีมือสอง แต่ว่ามือสองมันหายากมากเลยซื้อมือหนึ่งเลยนะคะ ก็ จะเป็นกล่องมัน ซึ่งอันนี้นะคะซื้อ อันนี้ซื้อของเพื่อนลุงหนุ่ยนะคะ เพื่อนลุงหนุ่ยก็คือเพื่อนข้างๆเอ้ยเป็นเหมือนแบบเป็นเพื่อนแม่อ้อนนะคะ ข้างๆบ้านเราแล้วก็ ลูกเขากับเราเนี่ยก็สนิทกันนะคะ เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ แล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน แล้วเพื่อนเขาอะค่ะ เขาก็ขาย Nintendo switch ซึ่งแบบ ก็แต่เราจะไม่ได้ว่าชื่อร้านอะไร แต่ว่าเราจะไม่ได้ว่าอยู่ที่ศรีราชาใช่ไหม เออ นั่นแหละ แล้วก็เลยจะมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นกล่องมัน คือกล่องมันมีหลายสีนะ มีสีดำสีฟ้าอะไร แต่แม่ให้เลือกเราเป็นสีฟ้านะคะ
แม่ไม่ถามเราเลยแม่เลือกให้เองเพราะแม่ใจตรงกับป๊า
แล้วก็ในนี้นะคะ เขาจะมีที่ห้อยมาด้วย
อืม
นั่นแหละ ทุกคนก็รู้นะกล่อง Nintendo switch มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเปิดกัน หนึ่งสองทาดา ได้แล้วพระเอกของเราก็คือ
ลายขี้มือมาก
ใช่คือแบบ
น้องขวัญต้องเอาสเปรย์อะ
สเปรย์มาฉีด
ที่ฉีดโทรศัพท์อะเอามาฉีดหรือว่าทำความสะอาดด้วย
เรามีอันนี้แล้วแต่เราจะเล่นได้ไงก็คือจะมีเกมนะคะ เรามีสามเกมก็คือเดี๋ยวเราจะบอกก่อน มีเกมอันนี้เป็น Arm หรือเปล่าเป็นเหมือนเกมต่อยมวยนะคะ คือทุกคนเดี๋ยวเราจะบอกก่อนคือ ถ้าทุกคนจะซื้อ Nintendo switch อะแนะนำให้เป็นรุ่นนี้ เพราะว่าอันนี้มันจะสามารถเชื่อมต่อกับทีวีได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Nintendo Switch Lite มันจะเล็กกว่า แล้วหน้าจอมันจะเล็กเล็กเล็กกว่านะคะ แล้วมันจะเชื่อมต่อกับทีวีไม่ได้นะคะ แต่เราว่า Nintendo Switch Lite อ่ะ อย่างหนึ่งที่เป็นแบบแบบเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบบน่ารักมากๆก็คือลายของมัน ลายของ Nintendo Switch Lite มันจะน่ารักมากๆนะคะ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะแบบไม่ค่อยน่ารัก แต่ว่าเราจะเลือกปอกได้นะคะ ว่าจะเอาสีอะไรเนาะ คือ อันนี้อันนี้คือเกมนะคะ เกมของ Nintendo Switch กับ พี เอส ห้า หรือ พี เอส สี่ อะไรอย่างเงี้ย พี เอส สี่ มันจะเป็นแบบ ซี ดี เลยใช่ไหมแบบใหญ่ๆ แต่อันนี้คือแบบมันเล็กมากนะคะ เป็นไอมันก็คือเป็นเป็นเหมือนเกมต่อยมวยนะคะ อันนี้
ถือไว้ก่อน
ถ้า
โอเค
ถ้าจะเล่นแบบมันๆ ต้องเอาไปเล่นในทีวีจอมันจะแบบใหญ่ๆนะคะ นี่แล้วก็จะมี อันนี้คือเกมต่อยมวยใช่ไหม ต่อมาเราก็จะ อันนี้จะเป็นช่องที่ใส่เกมนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเกมนี้แบบเราเห็น <laughs> เกมนี้เราเคยเห็นคนแบบใน YouTube ใช่ป่ะ พวกน้องน้องเชอแตมแม่ปูเป้หรือยูทูบเบอร์อะไรต่างๆ เขาก็เล่นกันนะคะ ในใน Nintendo Switch หรือบางคนเขาก็จะเล่นในโทรศัพท์แต่มันจะไม่สนุกเท่าเล่นใน Nintendo ก็คือเกมมันก็คือเกม อ่ะให้ดู Animal Crossing นั่นเองค่ะ นี่เป็นเป็นแบบนี้เราจะโชว์ให้ดู โฟกัสไหม คือแบบบัตรมันเล็กมากๆอ่ะ เป็นเกม Animal Crossing ซึ่ง Animal Crossing อ่ะ พ่อเราก็แบบ <laughs> มันมันก็สนุกนะ คือมันจะสามารถแบบพูดคุยได้แล้วมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ทุกคนสามารถจะอ่านได้แต่แบบเขาพูดมากเกินไป คือคือมันจะเป็นสนามบินใช่ไหมเข้าตอนที่เราเข้าเล่นอ่ะ มันจะเป็นสนามบินแล้วเขาพูดประมาณแบบยี่สิบนาทียี่สิบ
แล้วเหมือนว่ารอเหรอของขวัญไม่เบื่อเหรอ
สิบนาทียี่สิบสี่นาทีอ่ะ ก็ไม่ค่อยเบื่อนะ มันก็แบบสร้างบ้านคุยกับเพื่อนแบบตอกตะปูหรือแบบทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ พระเอกเกมนี้ทุกคนใครเล่น Nintendo Switch ซื้อแน่นอน เราเห็นยูทูบเบอร์เขาก็เล่นนะ มันคือเกมติดดึงเป็น Mario Kart ค่ะ อันนี้นะคะคือแม่เราอยากได้ที่มันเป็นแบบเหมือนเกมสมัยก่อนใช่ไหมที่มันจะเป็นยังไงนะ
อืม หมงเห็ดอะ
ที่มันจะเป็น
แม่อยากเล่นนั้นอะแต่อันนี้มันไม่ใช่อ่ะ
ที่มันจะเป็นมาริโอแล้วแบบกระโดดด่านเก็บเห็ดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะแบบรู้กันเนาะแล้วเหมือนเราเหมือน
อืมอืม <laughs>
ทุกหรือทุกคนอาจจะไม่รู้
คนรุ่นเก่า
เด็กเออเด็กสมัยใหม่ก็อาจจะไม่รู้ รู้แต่ Mario Kart ที่มันจะเป็นแบบแข่งรถ เดี๋ยววันนี้ให้เล่นให้ดูนิดนึงได้ไหมอืม แล้วก็มีสามเกมนะคะ มีต่อยมวย Animal Crossing แล้วก็โกเป็นเหมือน Mario Kart อันนี้ก็จะเป็นช่องใส่เกมนะคะ
อืม
แล้วก็ช่องนี้จะใส่อะไรอะใส่อะไรก็ได้เนาะ พวกแบบกระดาษหรือจะใส่อะไรก็ได้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ คืออันเนี้ยมัน <laughs> ขี้มือแบบเต็มเบอร์ อันนี้เขาก็จะมีที่รัดให้นะคะ นี่เห็นไหม แบบอย่างดีเลยนะ แบบจะได้ไม่ต้องตกเนาะ นอกจากเราทำตกเองนี่แหละ เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะ แต่ดาคืออันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ รุ่นที่แบบออกมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมีรุ่นออกมาคือแบบ
เดี๋ยวมันจะมีรุ่นใหม่ออกของขวัญไม่ยอมรอ
อีก ใช่รุ่น ป๊าบอกป๊าจะซื้อถ้ามันออกใหม่อ่ะป๊าจะซื้ออีก ใช่ป๊าบอกรุ่น โอเล็ก นะคะ
อ่ะเปิดสิคะ
นี่อันเดียวก่อน อันนี้คือเพิ่มเสียง มันก็จะสามารถเพิ่มเสียงได้ แล้วก็นี่คือเปิด เพิ่มเสียงลดเสียง เสียบกับหูฟังได้นะทุกคน แล้วก็ช่องนี้นะคะ
อืม
มันก็จะเป็นอืม
ใส่เกมใช่ไหม
ช่อง ใช่ค่ะ ช่องที่ใส่เกม แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ทุกคนก็สามารถแบบเล่นกับเพื่อนได้เนี่ย เห็นไหม ทุกคนสามารถเล่นกับเพื่อนได้เนาะ แต่ว่าเล่นแบบโอ้คนแบบห่างนี่จอก็ใหญ่อยู่นะ มันก็แบบใหญ่อยู่ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนิดนึงนะคะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันก็สามารถเสียบได้นะ ถ้าเป็นแบบหูฟัง หูฟังต่อบลูทูธอะไรเงี้ยจะไม่ได้ แต่ว่าต้องเป็นหูฟังที่แบบมีสายอ่ะทุกคนไม่ใช่ไร้สาย อะไรแบบนี้ <laughs> นั่นแหละ มาเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดู แม่โฟกัสมาในนี้ เดี๋ยวเราขอเปิดเครื่องก่อนนะคะ อันนี้คือมาวันนี้วันแรกเลยนะ
อืม <laughs> กี้เหอะ
นี่ ใช่ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบตแบบ เมื่อกี้แบตอ๋อยังไม่ใส่การ์ด เดี๋ยวเรามาเลือกเกมกันก่อน คือเอาจริงๆ เราเราอยากเอาเอ่ออันนี้ Mario Kart แล้วแต่ว่าไอ้ต่อยมวยเนี้ย เราแบบอยากเล่นในทีวีแล้วว่ามันมันกว่าเนาะ แล้วก็ Animal Crossing ขี้เกียจรอมันพูดนะคะ เอ้ยมันพูดนานมากเลยทุกคน ฮัลโหล <laughs> นี่ แล้วเขาบอกว่าต้องใส่การ์ดก่อน นี่ก็จะเป็นช่องที่ใส่การ์ดนะคะ แบบว่าเกมการ์ด นี่ เป็นช่องจิ๋วๆแบบนี้ แล้วเราก็ ฮัลโหลนาย
อืม
อ้าว นี่ใส่ลงไป
อืม
ปุ๊บ อุ้ย
ใส่ถูกเปล่า
ใส่ถูก
อืม
นี่ แล้วก็ปิดอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้คือเราโหลดมาแล้วนะ เราโหลด YouTube มา Animal Crossing มาโหลด R มาใช่ไหมเป็นแบบอันนี้ แล้วก็อันนี้คืออันนี้คือเกมต่อยมวยเนาะ แล้วก็แข่งรถ
อืม
ซึ่งแบตเราอะ <laughs> แบบอันนี้มาก
จะหมดแล้วเหรอคะ
นี่ก็แล้วก็เราก็โหลดมาประมาณนี้นะคะ
เดี๋ยวชาร์จเดี๋ยวชาร์จ
นี่ทุกคนจะโหลดอะไรได้อีกนะ เราโหลดเกมพวกนี้มาเพราะว่าเพื่อแบบเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะคือเวลาเราโหลดเกมพวกนี้มาเราจะไม่ต้องใส่ซิมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องลองต้องลอง
โอ๊ย มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่า
อืมเล่นซะหน่อยสิ จะนานเกินไปค่ะ
อันนี้ก็ เป็น ชื่ออันนี้ที่เราตั้งไว้นะคะ อ่ะเอาของขวัญก็ได้ เหมือนเลย Nintendo Switch Nintendo ก็จะเข้ามาก็จะเป็นแบบอลังการอย่างนี้
อืม
Mario Kart อันดัด เดี๋ยวเราจะเพิ่มเสียงให้นะแป๊บหนึ่ง โอเค เพิ่มเสียงได้นะ แล้วก็กด แป๊บหนึ่งนะ ทุกคน
<laughs> เอามันใช้ได้ไหมล่ะ
ใช้ได้แต่ว่าตอนแรกปกติเข้ามามันต้องกด A นะ แล้วทำไมกดมันไม่ได้ อ่ะนี่ ได้ละ
โหลดอยู่
เราจะตั้งอันนี้ว่า มาช่วยตั้งชื่อกันดีกว่า ทุกคนลองคิดชื่อไม่ออกให้ทุกคนคอมเมนต์มานะ เอ้า นี่เข้ามาแล้วแล้วแล้ว บ้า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  เอ้า อะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวให้ป๊าดูให้ดิ
เดี๋ยวลองให้ป๊าดูให้ก่อน อ่ะป๊าช่วยรีบดูให้หน่อยเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะคะ
อืมเนี่ยเล่นแล้วทำไมมัน
เล่นอะไรคะ
ทุกคนเราจะมาคุยกันก่อนนะ
อ๋อนี่ไงเราก็เล่นได้เลยนี่
ไม่แต่ว่ามันต้องกด แอล อาร์ เลยก่อน มันจะกดไม่ได้ เราจะมาดู I can see your voice ละเล่น กล่องคือใหญ่มาก ถ้าเราจะไปไหนใช่ไหม แล้วก็จะเอา Nintendo Switch ไป ทุกที่ ตอนแรกจะซื้อ พี ห้า แต่ว่าแบบ พี ห้า รู้สึกว่าแบบ
อ้าวมาแล้วจ้ามาแล้ว
มันพกพายาก มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ อุ้ย อันนี้คือเราเล่นค้างไว้นะ อุ้ย นะ เอ้า อย่าบอกนะว่ามันจะเป็นเหมือนเดิม
แบตจะหมดหรือเปล่า
ไหน อ่ะ ป้ามันเป็นอีกแล้ว
แบบมันจะเยอะ
แบตมันจะหมดหรือเปล่า คือคือเวลาชาร์จใช่ไหมทุกคนก็แบบมันอาจจะชาร์จไม่นานมันชาร์จไม่นานนะคะ
ไม่รู้
ที่จริงแบบ ประมาณแบบครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็เต็มแล้วนะคะ คลิปนี้ก็แบบ เออ
นานมาก
ใช่นานมากมันมันมีคลิปที่นานกว่านี้อีกนะแต่ว่าอันนั้นจะคลิปแรกที่เราทำคืออะไรนะ คลิปอะไรสักอย่าง ชงกาแฟมั้ง อันนี้ก็ที่นอนของเรานะคะ คือเราจะนอนแบบนี้
ขวัญไม่ต้องไปเปลี่ยน user หรอกใช้ user ของป้าไปเนี่ยแหละ
อ๋อของขวัญไม่เป็น user
นอนน้ำลายไหลยืดเลย นี่ ก็คือเตียงกว้างมากๆเลย
อืมเนี่ย
ทุกคนทุกคนก็
ซื้อเตียงต่อมาให้ของขวัญ
ทุกคนก็สามารถใช้หูฟังอะไรก็ได้นะ ต้องใช้ที่มันเป็นแบบเสียบแบบนี้เท่านั้นนะคะ
เออของขวัญแกะออกหน่อยดิที่มันโค้งๆกัน
อ่ะเดี๋ยวเหรอ
ได้ไหม งั้นก็ไม่เป็นไรหรอก
เออ
มา
อืม อดเล่นเลยอ่ะ
แบบมันจะหมดงั้นเดี๋ยวเล่นใหม่
งั้นถ้าใครชอบคุณคลิปคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย